แวะมาบอกว่าอะไรที่ทำให้หน้าเรียวแล้วก็ยกกระชับ เหนียงไม่ค่อยมีแบบนี้นะคะนี่เลยนาริยานะคะ นาริยา V Line Facial มาค่ะ ตอนนี้เนี่ยเชฟลองมาหลายซองแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นทั้งยกกระชับใบหน้า แล้วก็เป็นทั้งบำรุงนะคะ วันนี้จะมารัดหน้าให้ดูนะคะ ไปดูกัน รู้สึกได้เลยว่า มันตึงขึ้นด้วยนะคะ เหมาะสำหรับใครนะคะ ตอนนี้เหมาะสำหรับคนที่เหนียงชัดใบหน้าแบบถ่ายรูปแล้วแบบ อ้วนๆตรงนี้ ใส่เลยนะคะ หรือว่าคนที่เพิ่งไปแบบร้อยไหมมาหรือศัลยกรรมปรับรูปหน้าอะไรเงี้ยเหมาะต้องไปตำอันนี้เนี่ย ใส่ก่อนนอนก็ได้ใส่ไปเลยทั้งคืน หรือว่าจะใส่ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ถูบ้านกวาดบ้านอะไรใส่ทุกวันจะเห็นผลดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยหาซื้อได้ไม่ยากนะคะ ซื้อได้ที่ Line @นาริยาวีไลหรือ Facebook Page นาริยาวีไลค่ะ หรือว่ามีจำหน่ายที่ Nareeya Clinic ด้วยนะ นี่เป็นไงมากแนะนำเลย